คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับสีในช่องของน้องสีเหยกันอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะ รอบนี้อยู่กับสีในช่วงสายๆกับช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์กันเหมือนเดิม อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นแน่นอนนะ อยู่ในหน้าเกม Mahjong Ways หนึ่งอยู่แล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเดี๋ยวเราเข้ามาดูในกลุ่มกันหน่อยนะ
Okay.
นี่ เฮ้ย อ่ะ ถือว่าเลือกเกมได้โอเคนะ เออ ในกลุ่มนะคะ อ่ะ คุณจ้างมาเตอร์แจ้งเข้ามานะ ก็ เก้าโมงยี่สิบห้า ถึง สิบโมงยี่สิบ นะคะ นี่ พี จี ก็มี ห้า เกมนี้เลยนะ มาจองกนิชา อ่า เกมวัว ซิมโบ อียิปต์หรือปะ แล้วก็อะไรไม่รู้นะ อันนี้เหมือนแห่มังกรนะ <laughs> อ่ะ แห่สิงโตแล้วก็ค่ายjokerนะคะ ก็มีสี่เกมนี้เลยนะ ก็คนก็เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ ประมาณนี้ ในกลุ่มก็นะคะ เนี่ยเล่นกันแต่เช้าแล้วนะ อุ้ยมาจองสาวถ้ำก็มาดีอยู่นะคะ อ่ะ มันก็มีได้มีเสียนะคะเพื่อนๆตามปกตินะ แต่วันนี้ค่อนข้างโอเคอยู่นะเนี่ย
Wow.
ไปค่ะ มา เราจะมาจัดเกมนี้กันแล้วก็แล้วกันนะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆเล่นค่อนข้างโอเคอยู่นะ ในช่วงแจ็คพอตนะคะ ก็เลยจัดมาจองหนึ่งกันเลยแล้วกัน ไปค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลย มาค่ะ เอาทุนมาที่ สามร้อยบาท เป็ดยี่กันเลยนะ
Okay.
ลองของ ยังไงดี อือหือโอเค มีวายได้สองขีด สวย อุ๊ย scatter ยอด โอเค เอาดีเพื่อนๆ เข้า free bet ยี่สิบบาทนะคะ เอ่อ ถือว่ามาไวนะ แล้วเราเล่น bet แพงด้วยนะคะ
Wow.
โอเค มีวายเชื่อม ยังไง สวย โอ้เพื่อนๆ เฮ้ย โอ้ มาดิ ขอชื่นชมหน่อย อื้อหือ ทำไมเมื่อวานเล่นคีโอมันเป็นอย่างนี้ ตื้อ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  หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดบาท
ว้าว
เอาไงอะ โอ้โห อย่าเว้า อย่าเว้าเยอะ <laughs> มาวายเชื่อม สองขีดสองจุด สวยงาม อุ๊ย มีตัว ตัวภาษาจีนด้วยนะคะ ร้อยสี่บาท มา มีวายเชื่อมอีก อือหือ ยังไง สองขีด อุ้ย สี่ร้อยแปดสิบ มาดิ อุ้ย เอาดิ ห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ มา มันมา เพื่อนๆ ยังไง อุ้ย สองขีดห้าจุด วายสองตัว มาดิ โอ้โห สี่ร้อยสี่สิบ มามะ อือ สี่ร้อยหกสิบสี่บาทนะคะ อุ้ย จอด โอ้ย อย่าเพิ่งไป อุ้ย เห็นหาง ลงมา โอ้โห สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองบาท
ว้าว
โอ้โห ไม่งั้นแตกในแล้วเนี่ย ดูดิ เฮ้ย ไงต่อ อือหือ แต่มาไวนะคะ รอบนี้คือเข้าฟรีไวนะ แต่ต้องดูต่อต่อไปก่อน เพราะเดี๋ยวนี้ค่าย พี จี ไว้ใจไม่ค่อยได้เลย <laughs> เออ มาค่ะ เทอร์โบ ออโต้ สามสิบ ห้าจุด โอ้โห สองขีดด้วย ห้าจุด อุ้ย เฮ้ย เอ้า เข้าอีก มา อืมขอดีๆ สวย วาย สองขีด ตัวจีน เออ มีวายดวง <laughs> มีวายต่อ ลิ้นพันกันเลยนะ อื้อหือ สี่ร้อยยี่สิบแปดบาทนะคะ เฮ้ย ยังไง อืมวายสองตัว สวยงาม ร้อยสี่สิบสี่ สองจุดห้าขีด อื้อหือ สามร้อย เพื่อนๆ มา โอ้โห เสียดาย สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะคะ
Okay.
ยังไง ยังไง เฮ้ย <laughs> ว่าวยับ ว่าวยับเยินมาก เก้าร้อยสองบาท มา เออ ตอนนี้มี สามพันนะคะ ขอต่อไปอีกสักนิดนึงแล้วกัน ยังไงดี โอ้โห ว่าวยับ มา ออโต้ สิบทีแล้วกัน ตอนแรกจะว่า สามสิบ แต่มันน่าจะยาวไป มีไว้ อืม มา สี่สิบ โอ้ หนึ่งที ไว้ มา เดี๋ยวเพิ่มเบสไปแล้วกันนะ โอเค ใส่เบ็ดสี่สิบ เออ ยังไง อุ้ย อืม อุ้ย สี่ร้อยหกสิบสอง อืม เห็นหางมันอยู่อะ มาดิ โอ้ สวย อ่ะ auto ไปสามสิบที เพื่อ bet ใหม่มันจะดี เพราะว่าเราเล่น bet ยี่สิบมานานมากนะนะคะเพื่อนๆมันค่อนข้างนานแล้วนะ
Okay.
สวย โอ้โหเอาดิสามร้อยสามสิบหกอุ้ยเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เฮ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะคะ
Wow.
ก็ยังอยู่กันที่สามพัน ยังไง โบบ้าหน่อยสองขีด มีวายอย่างนี้ อือได้หกสิบบาท โอ้ scatter ลงมาสักห้าตัวดิ <laughs> นะ ยังไง โอ้โห ขอหน่อย โอเค มา ก็ยังทรงๆนะคะ เพื่อนๆมันไม่ได้แย่มากนะ อือหือ มา เบ็ดร้อย ลองเสี่ยงอ่ะ โอ้โห เงียบกิ๊บ มาดิ ขอหน่อย อุ้ย เห็น เห็นได้ โอ้โห มาดีเพื่อนๆ scatter สี่ตัว เอา อุ้ย อย่างเงียบ ไม่ <laughs> เออ สวยงาม พันสาม โบเขาให้ ห้าขีดสองจุด ตัวจีน ยังไงต่อ พันเก้าร้อยแปดสิบ มา อุ้ย ว้าว ขอ อุ้ย วายอย่างนี้ สวย เพื่อนๆ สองพันเก้า มา เจ็ดร้อยยี่สิบ เอ้า เอาดิ สามพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ
Wow.
โอ้โห ยังไงดี อุ้ย สุดท้ายแล้ว โบ๊ะ สองจุด ตัวจีน อุ้ย หนึ่งพันแปดสิบบาท ว้า หกพันแปดร้อยสี่สิบบาทนะคะ ป้า โอ้โห หนึ่งหมื่น <laughs> พอ พอแล้วเลิก โอเค นะคะเพื่อนๆ เราพอดีกว่านะ แต่บอกเลยนะคะว่ามารอบนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือ เราเล่นเบ็ดแพงเลยนะ เอามาสามร้อย เล่นเบ็ดยี่แล้วมันเข้าเร็วนะคะ มันเลยทำให้เรามีทุนปั่นต่อในเบ็ดสูง เนาะ เราคือเราไม่ต้องแบบงัดขึ้นมาแบบตั้งแต่น้อยๆอ่ะ ถือว่าเราเลือกเล่นเบ็ดที่มันเข้าจังหวะพอดีนะคะ อ่ะ ก่อนจากกันละกัน สีฝากกลุ่มไว้หน่อยนะ เออ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะ แต่สีต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่ามันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสนะ มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนมากสีจะเลือกเล่นเกมที่สีชอบนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆในกลุ่มแตกเยอะสีก็จะตามนะคะ
Okay.
ก็หากเพื่อนๆส่วนไหน เอ้ย เพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่มนะคะ ก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะคะ เป็นคอมเมนต์แรกที่สีปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วสีก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องสีคนนี้ด้วยเนาะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้สีต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ